โอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม World of Tanks Blitz กันเหมือนเดิม วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังที่มีชื่อว่า Grille สิบห้า ครับ เป็นรถถัง Tank Destroyer ของเยอรมันนะครับ เป็นสายที่เข้ามาได้สักพักแล้ว แล้วก็เป็นสายที่นิยมมากตั้งแต่สมัยที่เข้าใหม่ๆ จนถึงณปัจจุบันนะครับ ก็ยังเป็นได้ที่นิยมอยู่ เป็นรถถัง tier สิบ นับทั้งทั้งสายวิจัยเป็นรถถังที่มีเกราะที่บางมากที่สุด จนกระสุน เอช อี สามารถเจาะได้นะครับ แต่ก็ในปัจจุบันเขามีของใหม่ก็คือแผ่นซับแรงระเบิด ซึ่งวันนี้เราจะลองใส่อันนี้กัน ก็แผ่นซับแรงระเบิดเราจะสามารถมันจะขึ้นมาในระยะประมาณหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถ ได้รับ กระสุน เอช อี เนี่ยลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากถ้าเกิดประมาณเราโดนยิงมาร้อยหนึ่งก็จะเหลือ แปดสิบ ประมาณนั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่โดนร้อยหนึ่งหรอก เราจะโดนมากกว่า ห้าร้อยอ่ะมันก็จะลดลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ประมาณนั้น เราจะไม่เจ็บมาก โอเค เรามาเริ่มที่สายวิจัยกันเลยดีกว่า สายวิจัยเยอรมันนะครับ สายบนสุดเลย พูดถึงสายเฮเซอร์ก่อน เฮเซอร์ก็เป็น tier สี่ที่เป็น tier สี่ที่ค่อนข้างที่จะโกงในด้านเรื่องเกราะกับปืนนะครับ ถือว่ามันก็เป็นปืนที่เจ๋งแจ๋วอยู่ tier ห้าเป็น อ่า ผมไม่รู้ว่าคันนี้มันจะเรียกว่าอะไร แต่ผมขอเรียกว่า Stug ทรี จี นะครับ Stug ผมไม่มั่นใจเหมือนกันมันเรียกไง เพราะมันเป็นตัว G ตัวใหญ่ ก็เป็นรถถัง tier ห้าที่ได้รับความนิยมประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ชอบรถถังที่ ยิง เอช อี หนักๆ เช่น เค วี ทู นะครับ ไม่ชอบในคันนี้เกลียดมาก โอเค แล้วก็จะมีสองสายไปนะครับ จะมีแตกแขนงไปสองสาย คือสาย เจ จี กับสาย Nashorn นะครับ ซึ่งกดเข้า Nashorn พอเริ่มมาครั้งนี้นะครับ เราก็จะดูได้แหละว่า มันบางยิ่งกว่ากระดาษ อ่ะ โอ้ยลืมลืม สมัยก่อนนะครับ สายนี้มี tier ห้า แต่ถูกถอดออกไปก็คือ อ่า Panzer เอส เอฟ แอล ไอ วี น่าจะเป็น ไอ วี ซี นะจำไม่ได้ เป็นรถถัง tier ห้า ซึ่ง ตอนนี้มันโดนถอดไปกลายเป็นรถเก็บ ซึ่งตอนนี้ไม่มีเหมือนกันนะครับ หาไม่ได้ ไม่ได้ซื้อเก็บไว้ ก็ Nashorn ก็จะ เป็นรถที่เหมือนกระดาษนั่นแหละครับ ถูกยิงเข้าทีเดียวก็ก็ตายได้เลย เอช อี มันบางมากๆ แต่ข้อดีของมันก็คือปืน tier แปด ที่สามารถเอาไปต่อกับ เอส ที Emil ได้นะครับ Sturer Emil รถถัง tier เจ็ด ซึ่งรถถังคันนี้ถือว่าเป็นรถถังที่ตอนที่เราเล่นในสายนี้ถือว่าเป็นสายที่ทรหดมากนะครับ เนื่องจากว่าปืนที่เราได้มาปืนแรกคือปืน หนึ่งร้อยห้า ซึ่งมันไม่แม่นและกระสุนช้าแถม damage ไม่แรง นะครับ จนกว่าเราจะได้นี่ปืนนี้ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มม นะครับ ก็ damage จัดจ้าน แต่ก็ใส่กระสุนได้แค่ สอง อย่างก็คือ เอ พี กับ เอช อี เพราะฉะนั้นมันไม่มีลูกทองคันนี้ คันนี้ไม่มีลูกทองนะปืน top ไม่มี โอเค เรามาต่อกันที่ อาร์ เอช เอ็ม นะครับ Borsig Waffensträger นะครับ ก็เป็น ก็เป็น ที ดี tier แปด ที่มันรูปร่างมันมันเหลี่ยมเท่มากนะครับ ก็เคยผมเคยเล่นไว้ หลาย ๆ คลิปอะในคลิปเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อนนะไปลองหาดูได้นะครับ
โอ้ shit โอ้ โอ้ทำได้ไงวะ
ก็เป็นรถถังที่ใช้ปืน tier สิบ ซึ่ง พวกนี้คือสายเนี้ยถึงมันจะเป็นรถถังที่บางมากก็จริงนะครับ แต่ชดเชยมาด้วย อัตราการยิงที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะว่าปืนแต่ละปืนที่ใช้เนี่ยเป็นปืน tier สิบหมด และแถมว่า ได้ใช้ปืน หนึ่งร้อยห้าสิบ มม ที่ดีมากๆ ตั้งแต่ tier แปด ซึ่งถือว่ามัน มันจะเริ่มเล่นสนุกตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป แต่คือเราก็จะไม่สนุกด้วย เพราะว่ารถเราบางมากครับ เกราะมันมันแค่หลักหลักสิบมันไม่ใช่หลักร้อยนะ มันบางมากๆ โดน เอช อี ยังไงก็ก็เจ็บ คันนี้ครับ เป็นอ่า ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู ที Up Panzer ไอ วี ก็ Waffensträger Up Panzer ไอ วี ก็คือตัวถัง Panzer สี่ แต่ก็จะเป็น Waffensträger นะครับ อยู่ข้างบน ก็คืออาวุธอาวุธหนักเป็น Panzer ไอ วี แบบอาวุธหนักนะครับ ก็จะติดปืน พอมันได้มือปืนแรกก็จะเป็นปืน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็ขึ้นเดี๋ยวว่าคุณอยากจะอัพไปทางไหนนะ แต่ผมอัพตันเพราะว่าคันนี้มันก็เล่นมันดีนะ แล้วก็มันก็จะไม่เหมือนกันในหลาย ๆ ด้านนะครับ ก็คือถ้าเกิดมาเราอัพตรงนี้เลยต่อถึง คิว สิบห้า เลยก็จะเป็นปืน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็คือเราจะเล่นปืนแบบเนี้ยทั้งเกม ทั้งเกมที่เล่น ดับเบิลยู ที ซึ่งบางทีมันก็ไม่เท่แบบว่ามันก็ต้องแบบขอนัดเดียวแบบโจ้งๆเลยก็ อัพตัน อันนี้คือสำหรับคนที่แบบอ่าเล่นแล้วถูกใจนะครับ ถึงผมถึงอัพเต็มเลยทุกอย่างเป็น mastery ไปเลย อัพเต็ม ดับเบิลยู ที ไอ อาร์ เอช เอ็ม ก็อัพอัพเต็มมันเท่ดี นะครับ แล้วก็ถึง คิว สิบห้า จะคล้ายๆเดิม เกราะก็เป็นหลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือ ปืนจะโหลดเร็ว แล้วก็เจาะเกราะดีนะครับ ความเสียหายใช้ได้ เป็นรถถัง ที ดี ที่ผมคิดว่ามันเป็นรถถังที่ แทบจะค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นคันที่เล่นง่ายนะครับ แต่ข้อเสียคือ มันโดนยิงง่ายไง เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ หลีกเลี่ยง แต่คือคันนี้ปืน <laughs> ดูสิ ปืนมันยาวแทบจะ สองช่วงรถถังนะครับ เพราะฉะนั้น ความ อาร์ เอ็น จี ของมันก็อยู่ที่ปืนเนี่ยแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าบางทีเราเราเทพพอหรือว่า อาร์ เอ็น จี พอเนี่ย เราจะสามารถกันกระสุนได้จากปืนของเราเองนะ แม้ว่าปืนเราจะแตกก็ตาม <laughs> โอเค เรามาดูที่ ยุทธปัจจัยก็ผมจะใส่เป็นอะดรีนาลีนซ่อมซ่อมใหญ่ ยุทโธภัณฑ์ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็จริงๆควรจะใส่เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนก็คือเราจะใส่แผ่นซับแรงระเบิดไป แต่ถ้าติดใจก็คงจะใช้ต่อใช้ต่อเลย เพราะว่าปกติผมจะใช้เพิ่ม ความเชี่ยวชาญรถถัง สิบสามเปอร์เซ็นต์ กับเร่งเครื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ เร่งเครื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกระสุนก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าผมคงไม่ได้ได้ได้ยิงเยอะ นะ เพราะเวลาเล่นกิลส่วนใหญ่คือตายตายทุกตานะไม่มีตาไหนรอด เพราะว่ามันมันค่อนข้างยากนะ เกาะบางขนาดนี้แถม patch นี้มันเป็น เหมือน patch แบบหนึ่งแปดสาม เอส เจ็ด อี หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราแห้งแน่ๆครับ ส่วนอุปกรณ์ตันทุกช่อง รถลักเลยนี่หว่า ก็ผมจะใส่เป็นเจาะเกาะแล้วก็พลรถถังแล้วก็ซ่อนตัว แล้วก็เป็นปรับ stabilizer นะครับ ประมาณนี้เพิ่มเลือดแล้วก็อัตราการหมุน ผมจะไม่ผมจะไม่ใส่ตัวเร่งกำลังเครื่องนะ ผมจะใส่การหมุนเพื่อที่ว่าเราโดน เอ็ม ที ล้วงนะประมาณนั้นครับ โดนล้วงหลังมากกว่า โอเค โดยรวมๆของรถถังคันนี้นะครับ ก็คือรถถังคันนี้ถือว่าเป็นรถถังที่สนุก ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแบบถูกจังหวะประมาณนี้นะ เป็นรถถังที่ไม่ถูกกับ พี่พรีทั้งหลายนะครับ เช่นรถถังปืน หนึ่งร้อยห้าสิบ มม ที่มี เอช อี ซึ่งทุกคันมันก็มี เพราะฉะนั้นคือถ้าเราโดนยิง เอช อี ใส่เราก็จะไม่ปลื้มเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าการเล่นในวันนี้ก็คงจะเป็นเหมือนกัน เราก็คงจะแห้งเหมือนกัน แต่ตอนนี้เรามีแผ่นซับแรงระเบิดแล้ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะตายยากขึ้น อาจจะ อาจจะทำให้เปอร์เซ็นต์การเอาชีวิตรอดเราเพิ่มประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แต่คือถึงแม้ว่าเกาะมันจะบางบ้างเพียงใดนะครับ มันก็ถูกทดแทนมาด้วยปืน ที่โคตรยาว <laughs> แล้วก็ <coughs> ความเร็วของกระสุนเนี่ยถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีมากๆนะครับ กระสุนปืนนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกระสุน เอ พี กับ Heat นะครับ ซึ่งทั้งสองอันเนี้ยความเร็วกระสุนมันไม่ได้เร็วนะครับ แต่ด้วยที่ว่าลำกล้องของมันเป็นลำกล้องยาวครับ เพราะฉะนั้นความเร็วกระสุนเนี่ยเราสุดยอดมาก ยิงตรงไหนก็โดนตรงนั้นอะไม่ต้องเผื่ออะไรมากเท่าไหร่นะครับ เราสามารถยิงได้เลยทันที โอเค เราก็มาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ กดเข้ามาปั๊บก็เจอทันที ตอนนี้เจอ อี หนึ่งร้อย ถึงสองคัน ทีมเรามี อี หนึ่งร้อย Mouse ห้าสิบ ที พี ห้าสิบเจ็ด Heavy เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปเล่นสาย เอช ที กัน อ้าว เลี้ยวเบนเลยเหรอ <gasps> เดี๋ยวดิ โอ้ย อย่าทำให้เรา หวั่นไหวดิ อย่างเงี้ยหวั่นไหวเลยหวั่นไหวเลย ไม่ได้นะ เราไปเล่นตรงนั้นไม่ได้อะขอ ขอร้องล่ะ เล่นตรงนั้นไม่ได้ครับ มันไม่ใช่มุมที่เราเล่นได้ เราเล่น เราเล่นมุมประมาณนี้ได้ โปเกโต้ยังหนีเลยเห็นไหมเนี่ย เราเล่นแบบเหลี่ยมนี้ประมาณ ประมาณนี้ได้นะครับ ถอยถอยได้ เรียบร้อยโดนไปนัดหนึ่ง ถอย ยิง แล้วก็ถอย ยิงถอยครับ ก็คือหลังจากที่ผมใส่จอเกาะมาเนี่ย ก็รถถังมันก็จะ reload ประมาณ สิบเอ็ด วินะ ไม่ได้เร็วไปกว่านี้ละ ยกเว้นว่าจะกดอะดรีนาลีน ถอยก่อน ยิงไม่เข้า ไม่เข้า ห้าสิบ ที พี อี หนึ่งร้อย เดินหน้าไหม ไม่เดิน ถอย ถ้าถอยอย่างนี้เรา คันอื่น อืม ความแม่น ก็ยังไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้เราเสียโปเกโต้ไปแล้วคันหนึ่ง มีแววว่าจะเจ๊งอะนะ เพราะตรงนู้นสองคัน อี ห้าสิบ ดึงไปแล้วนะครับ สองคัน จะเจ๊งหรือไม่ เจ็บลงนิดหน่อย ไปอีกหนึ่งคัน โอ้โห เพื่อนไม่ดัน เพื่อนไม่ดัน เพื่อนไม่ดันเลย ทำไมเพื่อนทำอย่างเงี้ยเพื่อน ดันสิครับ ดันสิ ตายแน่ ยังไม่ตาย อาร์ เอ็น จี ทำงาน ถอย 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 อย่าให้มันชน อย่าให้มันชน มันเบียด มันเบียดแค่นี้เราก็จะแย่แล้ว โอ้ ไม่ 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 โอเค เรามาเข้าตานี้กัน ตานี้เรา อืม เรามีแววที่จะแห้งเหมือนตาที่แล้วนะครับ <sighs> ดูสิ ดูทีมศัตรูสิ หนึ่งไปสาม แล้วเขาก็มีตัว repeat fire ด้วย สี่ศูนย์ห้า นะ เราก็จะลำบากในการเล่น อืม เอาแล้วไง มาแคมป์กันตรงนี้ช่วย เอ็ม ที แล้วกัน ตอนนี้เราจะเล่นเสี่ยงกันหน่อย เราจะไปเล่น เอ็ม ที แถวหนึ่งกัน เพราะว่าเขาแย่งกัน เราไม่ควรไปแย่งกับเขานะ เพราะถ้าไปอยู่ตรงนั้นนะโดน เอ็ม ที สปอตตรงข้างบนเนี่ย เราจบสิ้นเลย เราโดนยิงตายแน่ๆ ตอนนี้ทีมเราสปอตคอนเควใครขึ้นกลาง อี เจ็ดห้า เยี่ยมมาก นายขึ้นกลางได้เก่งมาก ว้าว ไม่ทันอะไรโดนไปแล้วนัดหนึ่ง เล่นตรงนี้แหละ เพราะไม่มีใครดันตรงนี้ไม่มีใครดันเหินไม่มีใครดันเนิน เล่นตรงนี้แล้วกัน เราจะโดนตรงนี้ ไม่เป็นไรเราตอนนี้เรามีจุดสามจุดที่เรา defend ได้ ห้าสี่ หนึ่งไม่อะไรด้วย แล้วทำไม วี เค มาตรงนี้ทำไม วี เค เนี่ยไม่ได้ไปดัน ทำไมนายไม่ไปดันตรง C ล่ะ ถึงจุดตันไม่มีตัว support ไม่มีตัวดัน มีแต่ตัวแนวหลังอย่างเดียวไม่มีใครดันเลย จะดันได้ไงมันมี เอ็ม ที สองตัวอยู่บน C เมื่อกี้เราโดนเชลิแดนยิงไปนัดหนึ่งเชลิแดนต้องอยู่ข้างบน ส่วนห้าโป๊ะเข้าไป ว้าวเขามีการ เอช อี แต่ไม่เป็นไร เพราะเราก็มีกระสุน ไปละ เออห้าวมากก็ตายไป เราจะไม่ห้าวนะเราถึง สี่ศูนย์ห้า มัน มันจะแข็งกว่า อ่าคริวหน่อยนึงก็ไม่อยากจะห้าวขนาดนั้น เพราะเราก็ตายได้เหมือนกัน อันนี้เขาอยู่ ห้าสี่ หนึ่ง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ นายควรจะดันขึ้นไป จะดันยังไงเนี่ย หันได้แค่แค่นี้อ่ะ หันได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศาหนึ่งร้อยหกสิบหันไม่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ พวกนี้มันหันได้สามร้อยหกสิบมัน มันก็ได้ แคป A ละ เฮ้ย เอาวะ ห้าสี่หนึ่งไปซ้ายสิ มาอยู่เลยตรงนี้โดนยิงแล้วเรียบร้อยหนึ่งนัด นายเล่นเป็นปะเนี่ย นายเล่นไม่เป็นแน่ๆเลยแต่นายก็ยังดันทุลังเล่นเนาะ เรียบร้อย อี เจ็ดห้า หกสอง เอ ยิงไม่โดนด้วย เก้าร้อย ต้องโดนใครยิงสักคน โอ้คอนเควอร์ซ้ำด้วย นี่คือนี่คือสวยนะพูดว่าสวยเลย ทีมพาสวยไม่ดันไม่อะไรเลย ไม่ดันไม่แคปไม่อะไรสักอย่างเลยเราจะเล่นยังไงเนี่ย แล้วเราก็ยิงไม่โดนด้วยโอ้โห เอ้ย มีคนอยู่ข้างหลัง ยังไงดีมัน เล่นยาก โอ้ตายแหละตายตายเรียบร้อยแล้วถ้าโดนอย่างนี้มาคือเลี่ยง สามสองหนึ่ง ยังไม่ตาย ฮ่าฮ่า โอ้โห ตายอยู่ดี Conqueror เอช อี ใส่ โอเค เออ ค่อยดีขึ้นมาหน่อย ถ้าเป็นแบบนี้นะ เราจะสามารถเล่น ต้องดูก่อนว่าเราเกิดตรงไหน โอเค เราจะเล่นลาย เอ็ม ที นะครับ ถ้าเกิดนี้เล่นลาย เอ็ม ที ได้ เราจะไม่ไปเล่นลาย เอช ที นะ เนื่องจากว่ามันไม่สนุก Ahead Player Village สี่สิบห้า ไม่ได้ สี่สิบห้า แต่ ห้าสิบสี่ ต่างหากล่ะ <laughs> โอเค มาเล่นลายนี้กันหมด ไม่มีปัญหา สายนี้เล่นได้ Skoda ที ห้าสิบ สต็อก สต็อกปืน สต็อกป้อม เลือดพันหกเอง มาละโปเกโต้สิบห้า ถอยครับ ถอยยาวๆ ยิง สวย ครึ่งหลอด ทำได้ดีเนี่ย เยี่ยมมากเลยทำได้ดี ตัดกำลังไปหนึ่งคัน น่านบล็อกได้ด้วย อืม ควรจะดัน เราควรจะวิ่งผ่านตรงนี้ ขอให้โชคดีไม่เจอใคร Nice โชคดีไม่เจอใคร เรามาดูกันว่า ถ้าเกิดว่าศัตรูมีหกคัน แล้วเรามีห้า เราจะชนะได้ไหม เราโดนละหนึ่ง ถอย ทำไมศัตรูมันอยู่ตรงนี้ล่ะ ศัตรูไม่ ไม่ได้เดินออกจากบ้านเลยนะ ศัตรูไม่เคลื่อนออกจากบ้าน อันนี้ศัตรูแปลกๆแหละ ห้าสี่ ทีห้าสี่นี่เล่นเยอะ อันนี้เราจะให้สองคันนี้ค้ำไปนะครับ ส่วนเราจะไปลุม คันเร็วถือว่าเร็วอยู่ ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ได้ ขอนัดหนึ่งอะ ขออะไรก็ได้นัดหนึ่ง เอาไปเพื่อน ลุมมัน อืม เล่นง่ายขึ้นหน่อย ยังไง หกร้อย อันนี้ก็พิมพ์จังเลย พิมพ์ด่าเอาเลยมึงละ ไอ เอส เจ็ด รางเจ็บ อืม เอากันขึ้นข้างบน เอ็ม ซิกซ์ ที่เราเพิ่งรีวิวไป เอ้ย เด้งกระสุนร้อย ร้อยสามสิบได้ด้วย ร้อยยี่สิบแปด เฮ้ย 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 ทีห้าสี่มันเอาอะ <laughs> มันสไลด์เลยเว้ย อืม โฮริซามูไร วิกเกอร์อเวเลียน ไม่แน่ใจแต่เรื่องการ defense เราน่าจะนั่นมากกว่า เพราะว่าเรามีเมาส์ถึงสองคัน แล้วก็มี อี เจ็ดห้า นะครับ ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่เรื่องที่ไม่ดีก็คือพวกเมาส์เนี่ย ถ้าเกิดว่ายิง โอ้ ถ้าเกิดว่าโดนยิงมากๆ มันจะเป็นการ fake damage นะครับ ให้ฝั่งตรงข้ามนะ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้อง ระวังตัว เข้าไว้ไม่งั้นมันจะตาย เอ็ม ซิก โย ยิง หกร้อยสิบสาม ที เก้าสอง เอ หนึ่งจะตายละ ไอ เอส แปด ไปขวาเราจะไม่ดันต่อ ที เก้าสอง ตาย ทีมไม่ดันครับเมาส์เมาส์ไม่ดัน เราก็ไม่ดันเพราะว่าเราไม่ใช่ตัวดันเราเป็นตัวตาม ไอ เอส แปด ยิง เมาส์ยิง เมาส์ต้องการความช่วยเหลือนะแต่ไม่มีใครมาช่วยนะครับวีเกอร์เอลมายิงวีเกอร์ กดอะดรีนาลีน กดอะดรีนาลีนไปก่อนขู่มัน <laughs> ไม่ได้ขู่หรอกโอ้เราในนัดหนึ่งเราต้องถอย ไม่ให้โดนนัดที่สองนะ ศัตรูอ้อมหลังชาลีเลียนถอย เมาส์ใกล้ตายไม่มีใครช่วย สงสารเมาส์เลย เมาส์เฉินไม่ดัน ยังไงดีเนี่ย ไม่มีใครช่วยเมาส์เลยนะ แล้วก็มาตรงนี้ก็ไม่มีใครดันเลยนะทุกคนอยู่ในที่ของตัวเอง แล้วทีมเขาอะทีมเขาก็คือกระจายกำลังกัน แล้วก็ถอย มันไม่ค่อยมีที่สำหรับเราเท่าไหร่หลบได้ที่เราเล่นยากครับลายนี้ลายที่เรามาเล่นนี่ก็ถือว่าไม่ได้เล่นง่ายมันเป็นลาย เอช ที ต้องอยู่ข้างหลัง เราก็โดนเจ็บเหมือนกันนะ damage มันพอๆกันนะโฮลิซามูไรกับคิวสิบห้าแต่ก็ต่างคนก็ต่างเจาะกันได้ ทีห้าสี่ตาย โฮลิขอหน่อย อืมตอนนี้จริง ทีมไม่ดันไม่อะไรเลย ชาดิแดนเลือดเกือบเต็ม น่าจะโดน เอช อี ไอ เอส แปด ตายเพราะวิกเกอร์ วิกเกอร์รถเร็วด้วยนะอยากเล่นเหมือนกัน โอเคนะครับหลังจากที่เราได้เล่นมาสามตานะครับ ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ก็คือข้อเสียของมันก็ยังเหมือนเดิมนะเพราะนั่นก็คือมันโดนยิงได้ ทุกครั้ง คือเรามันมารับประกันว่ายังไงเราก็เราก็เจ็บอยู่แน่ๆยกเว้นว่าเราจะแบบ อาร์ เอ็น จี กระสุนยิงชิ่งยิงไม่เข้ายิงเด้งประมาณนี้มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับสำหรับรถถังทุกคันนะ แต่ก็จะจะจะรู้สึกว่าจะรู้สึกดีหน่อยถ้าเกิดว่าเราโดนอ่าโดน เอ พี ยิงแล้วคันนี้มันเด้งได้ <laughs> ก็ถือว่า ก็จะดีไปอีกแบบนะตลกไปอีกแบบหนึ่งนะ โอเคสำหรับก็แนวทางการเล่นก็หลังจากที่ดูเมื่อกี้คือเราไม่ควรที่จะ เราไม่ควรอยู่แถวหน้าจนเกินไปนะครับ เราจะควรอยู่แถวประมาณหลังถึงกลางนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่แถวกลางก็จะ คือถ้าเราอยู่แถวหลังอะเราจะเป็นตัวที่จะคอย support เพื่อนจากด้านหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่แถวกลางเนี่ยเราจะเป็นการอ่า boost boost damage ประมาณนั้นอะเราจะสามารถยิงซ้ำได้ แต่โอกาสที่เราจะโดนยิงสวนกลับมาก็มีสูงนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า อ่าถ้าเราอยู่แถวกลางเนี่ย มันจะโอเคกว่าเหมือนที่ตาตาสุดท้ายที่เล่นนะครับ เราจะอยู่ประมาณนั้นอะเราจะไม่ได้อยู่ข้างหลังสุดเหมือนหนึ่งแปดสาม แต่คือเราจะอยู่ประมาณตรงกลางๆประมาณนั้นนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถเสริม damage ในระหว่างที่เขาบวกกันนะ แต่เราจะไม่ได้ไปอยู่ในในแบบในสมรภูมิที่ยิงกันระเบิดขนาดนั้น เราจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ เราจะอยู่ประมาณประมาณนั้นแหละประมาณกลางๆ ไม่ได้อยู่มาก แต่ก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกเลยซะทีเดียวนะครับ โอเค ก็สำหรับการรีวิว Grille สิบห้า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ